เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเรา ให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวให้ ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเสียนะ ได้สักนิดหนึ่งก็ดี ฟังไปด้วยน้อมสำเนียก เสียงก็สักแต่ว่าเสียง นั่งตามสบาย วางกายให้สบาย วางใจให้สบาย ไม่ต้องประนมมือ ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆ เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกเราก็อย่าไปบังคับ การสูดลมหายใจยาวๆ ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ กายของเราก็จะสบายขึ้นเยอะ ความรู้สึกรับรู้เวลาลมกระทบปลายจมูกของเรา นั่นแหละเขาเรียกว่าสติรู้กาย ถ้ารู้ให้ต่อเนื่อง เขาเรียกว่าสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวทั่วพร้อม การเจริญสติเน้นลงอยู่ที่กายของเราอยู่ที่ลมหายใจของเรา ก็เพื่อที่จะให้รู้ลึกลงไปอีก รู้ความปกติของใจ เวลาใจเกิด การก่อตัวอาการของใจเป็นอย่างไร อาการของความคิดเป็นอย่างไร กำลังสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างไรตรงนี้สำคัญ ถ้าเราไม่ทำให้ต่อเนื่อง ไม่ทำให้เชื่อมโยง ก็ยากที่จะรู้เท่าทันใจ รู้ลักษณะอาการของความคิดของอารมณ์ว่าเขาเกิดอย่างไรเขาไปอย่างไร รู้จักวิธีแก้ไขปรับปรุงตัวเรา ตื่นขึ้นมาเราก็รีบดูอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนิน จนกระทั่ง เข้านอนนั่นแหละ ก่อนที่จะเข้านอนเราก็สำรวจดูอีกว่าตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราพลั้งเผลอให้กิเลสอะไรบ้าง ใจส่งออกไปภายนอกสักกี่เรื่อง ความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจของเราสักกี่ครั้ง เหตุจากภายนอกทำให้ใจเกิด หรือเกิดขึ้นจากภายใน เราจะหาวิธีอย่างไรที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเรา ขัดเกลากิเลสออกจากจิตจากใจของเราให้ได้ ก็ต้องอาศัยความเพียร ที่ถูกต้อง อย่าไปปล่อยปละละเลย ศรัทธานั้นมีกันทุกคน การฝักใฝ่การสนใจการทำบุญให้ทานนั้นมีกันทุกคน แต่เป็นการทำบุญให้ทานศรัทธาอยู่ในระดับของสมมุติอยู่ในระดับของโลกียะ ยังหลงอยู่ เพราะว่าใจยังเกิดอยู่ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด เขาเกิดมาเขาหลงมาสร้างกายเนื้ออยู่ในภพของมนุษย์เขาเรียกว่าภพของมนุษย์ กายเนื้อนี่มีอะไรบ้างที่ท่านบอกว่าเป็นกองเป็นขันมีวิญญาณเข้ามาครอบครอง ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก ทำอย่างไรเราถึงจะเห็นตรงนี้ นี่เราถึงได้มาเจริญสติมาสร้างความรู้ตัวตัวใหม่ ลงอยู่ที่กายของเราให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง เพียงแค่การสร้างสติให้ต่อเนื่อง พวกเราก็ยังทำกันไม่ต่อเนื่อง ก็เลยที่จะรู้เท่าทันใจก็ได้แค่ทำบุญให้ทานศรัทธาไปตามแรงเหวี่ยงของกรรม บางทีก็กุศลกรรมบางทีก็เอาอกุศลกรรมบางทีก็มลทิน อคติเพ่งโทษสารพัดอย่างกิเลสตัวละเอียดละเอียดมองโลกในแง่ร้ายมองโลกในแง่ดี เราต้องพยายามศึกษาขัดเกลา กิเลสออกจากจิตจากใจของเราให้มันหมดคลายความหลงให้ได้หมายถึงแยกรูปแยกนาม ถ้ากำลังสติเราสังเกต รู้เห็นเท่าทันจนใจของเราคลายออกจากขันธ์ห้าได้ เราถึงจะมองเห็นความเป็นจริงซึ่งเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงเปิดทางให้การตามทำความเข้าใจการรู้เหตุรู้ผลตั้งแต่ต้นเหตุ ก็จะมองเห็นความเป็นจริง เราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไรคำว่าอัตตาเป็นอย่างไรอนัตตาเป็นอย่างไรสมมุติเป็นอย่างไรวิมุตติเป็นอย่างไร การพูดง่ายแต่การลงมือเราต้องมีความเพียร อย่าง เลิศเลยทีเดียวอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ต้องเป็นบุคคลที่มีความขยันเพียงแค่ระดับของสมมุติทำไมเราถึงลำบากทำไมเราถึง เพียงแค่เรื่องของกายทางสมมุติก็ลำบาก ทางด้านวิมุตติบางคนก็มีพร้อมเพียง ขาดอันหนึ่ง ล้นอันหนึ่งเราต้องพยายามศึกษาให้ละเอียดทำความเข้าใจกันเอา อย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็นับว่าเป็นบุญแล้วแหละ การสร้างการทำความเข้าใจต่อก็ค่อยดำเนิน ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ถึงเวลาก็ต้องจะเข้าใจ สร้างความรู้สึกรับรู้ สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนแล้วก็ให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักระยะนะถึงไม่ได้ต่อเนื่องกันได้ตลอด พากันไหว้พระพร้อมๆกันพยายามพาทำความเข้าใจให้ได้ทุกอิริยาบถ